เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยตรงนี้เห็นปะตรงนี้คือจบประโยคแล้ว อันนี้มันแปลว่าอะไร เราอะ จำเป็นที่จะต้อง remove ก็คือกำจัดหรือว่าตัดออกใช่ป่ะ ตัดอะไรตัด portion ก็คือตัดบางส่วน ตัดส่วนของตับ ตัดส่วนของตับออก แล้วเพราะว่าคือที่ต้องตัดเพราะว่าอะไรส่วนของตับมันมีก้อนอยู่ไงประมาณนี้มีก้อนก็เลยต้องตัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยนะคะ เวลาเราจะเชื่อมเห็นไหมตรงนี้มันจบประโยคแล้ว ประธานแล้วก็มีกริยาถูกป่ะแล้วก็มีกรรมเนาะมันก็จบประโยคแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยตับมันมีก้อนอยู่เนี่ยนะคะ เราก็ต้องมีการเชื่อมเข้าไปถูกปะยกเว้นเราจุด full stop ไปเราขึ้นประโยคใหม่ แต่ถ้าเราอยากเขียนให้มันดูแบบ มันกระชับกระชับอะอยู่ในประโยคเดียวเราก็ต้องมีการเชื่อม ซึ่งตรงเนี้ยพอเวลาทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยตับมันไม่ใช่สถานที่อ่ะ ตับไม่ใช่สถานที่ แต่ เขาใช้ where นะคะ ก็เวลาเราดูเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ หลาย ๆ คนก็พอเห็น liver เป็น where ก็ถ้าเราแค่อ่านของเขาอะค่ะ แค่อ่านอะเราก็เข้าใจแหละ อ่านเดี๋ยวพี่เขียนให้จบ mass นี่ก็คือก้อนนะ แล้วบอก is located เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยนะคะ พี่พูดอีกทีนึงนะคะ เราอะจะตัดบางส่วนของตับออก ซึ่ง ไอเนี่ยตับเนี่ยมันมีอะไร มันมีก้อนเนื้อ มันมีก้อนอยู่ประมาณนี้นะคะอ่ะเราก็จะพูดกันประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ย ก็อย่างที่บอกว่าไปอ่านเอง where ก็ where ค่ะ แต่พอเวลาจะสร้างประโยคเนี่ยเราอาจจะงงนิดนึงว่าเฮ้ยแล้วตับมันไปสถานที่ได้ยังไงทุกคนลองคิดตามนะคะ อันเนี้ยถ้าเราคิดนะ วิธีการนะคะ ถ้าสมมติเวลาเราจะเขียนเองเนี่ยนะคะ การอ่านเนี่ยกับการเขียนเองไม่เหมือนกันนะ สิ่งที่ยากกว่าคือการเขียนเองนะคะ เพราะว่าอ่านเราก็เหมือนกับว่าอ่ะโอเคก็จบเราก็อ่านเข้าใจแหละ แต่พอเวลาเราจะสร้างขึ้นมาเองเนี่ยปัญหาคืออะไร ไม่สามารถสร้างประโยคได้แบบนี้นะคะ หลายๆคนยังเข้าใจว่าเฮ้ยเห็นคำว่าตับมันต้องเป็น which แต่ทำไมวันนี้พี่นุ้ยบอกว่ามันจะต้องเป็น where เพราะอะไร เพราะว่าดูนะคะเวลาเราแยกประโยคนะคะ ก่อนเราจะเชื่อมค่ะนะคะ อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ We need to remove the portion of the liver อันนี้คือประโยคที่1นะคะ เสร็จนะคะ พี่บอกว่า the mass is located at the liver นะคะ หรือ at the portion of the liver ก็ได้ ส่วนนั้นน่ะ โอเคไหมคะ อันนี้พี่ใช้ คำว่า at เข้ามาถูกไหมเพราะว่าเวลาพี่จะรวมประโยคได้เนี่ย หมายความว่าอะไร พี่ต้องมีตับและตับประโยคที่ 1 ประโยคที่ 2 จะต้องมีตับและตับเหมือนกันนะคะ โอเค พอเสร็จเนี่ยพี่รวมประโยคนะคะ พอพี่รวมประโยคปุ๊บแบบพี่จะได้เป็นอะไรคะ พี่จะได้เป็น At which ถูกต้องปะเออ นะคะ โอเค อ่ะ ดูใหม่อีกทีนึงนะคะ เราพูดบอกว่าประโยคที่ 1 คือ we need to remove the portion of the liver นะคะ และประโยคที่ 2 ก็คือ the mass is located at the liver หรือว่า at the portion of the liver ก็ได้ เสร็จเป็นยังไงประโยคที่ 1 กับประโยคที่ 2 มันเหมือนกัน เห็นไหม มันมี something ที่มันเหมือนกัน มันมีตึ๊ดกับตึ๊ดที่มันเหมือนกันเนี่ย มันมีตรงเนี้ยอ่ะนะคะมันมี the portion of the liver ตรงนี้เราจะคิดว่าเป็น the portion of the liver หรือเป็น the liver ก็ได้นะ ก็คือมันเหมือนกันใช่ปะคะ พอมันเหมือนกันปุ๊บ หมายความว่ามันสามารถรวมกันได้ และเมื่อเรามีบุพบท at ใช่ปะเราก็ต้องทำเป็นอะไร at which ทุกคนตามทันไหมคะ ตรงนี้จะเป็น at which นะคะ แล้วพอ at which เกิดอะไรขึ้นคะ นี่คือการบอกสถานที่ใช่ไหมคะ at which ก็คือเท่ากับ where นั่นหมายความว่า วันนี้ค่ะนะคะในคอนเซปต์ของคำว่า liver นะคะก็คือคำว่าตับเนี่ยนะคะ คือเราคิดว่ามันไม่ใช่สถานที่อ่ะ เออ เราเคยมีคำถามนะว่าเอ้ย liver มันใช้กับ where ได้ยังไง แต่ว่าวันนี้เราก็จะเข้าใจแล้วว่าเฮ้ย โอเค พอมันดูตามประโยคหลังอะค่ะ เห็นไหมคะ มันมีคอนเซปต์ของคำว่า at เข้ามา มันก็จะกลายเป็นสถานที่ขึ้นมาในทันทีในคิดในแง่ของเรื่องของภาษานะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น where นะคะ โอเค และพอเราดูอย่างนี้นะคะ หมายความว่ามันไม่ได้ตายตัวนะคะว่าเฮ้ย liver คุณจะต้องใช้ where ตลอดเนาะ มันสามารถที่จะเป็นสมมุติว่าพี่อ่ะมันขึ้นอยู่กับด้านหลังอ่ะว่าเป็นอะไร